ครับเออช่องเออเดี๋ยว
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องสาวไทยแพงครับ
ช่องภูทับเบิกทุกๆท่าน
ช่องนนท์ชานนท์และผม Official ครับ หลังจากแมวล้า
ยูยูยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
หลังจากแมวล้าเสร็จลงไปแล้วนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ
บรรยากาศ
พี่เข็มพี่เข็มคอนวอยขาดคนนึงว่าง
แมวล้าแมวล้าเสร็จแล้วอาจารย์แม็กกี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เข็มไปตั้งเวที
นี่ นะครับผม
ของพวกผมน่าจะสวดแจ้ง พวกผมน่าจะไม่ได้นอนกันครับ ไม่น่าไหว
เวทียังไม่เสร็จ
เดี๋ยวไปถ่าย เอ็ม วี ต่อ
นี่
แล้วเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ต่อที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
เอากล้องขึ้นมาใหญ่
เช็ดกล้องนะน้องเช็ดกล้องนะน้อง เช็ดกล้องหมดจังเด็ดจังหนาขาวจูนบุญเออคุณน่ะพ่อใหญ่หลอดบ่พี่ผมกระจนผมเต็มหัวหนึ่งคุณน่ะ
เห็นเห็นเห็น
เออแน่เสียแน่โอ้ยโพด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 แล้วโพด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  แทบช็อกยังนี่เราพี่น้องครับพี่น้องเดียดยูทูบนะต้องซื้อกล้องแบบนี้ต้องซื้อกล้องแบบนี้ศิลปินหนาบ่แหล่ใช่เมื่อคุณนาที่ที่บ่ได้ท่าปากปากกระแดงเลย
พ่อพ่อไปตั้งเวที เขาเรียกอยู่ ไปเร็ว พอเข็มอ่ะ
จะมาก็เป็นหมอลำ
เอาเหรอ หมอลำเหรอเอานึกว่าคอนวอย
ว่าอยู่กล้องคอยคือมัวกับบ่ได้เซ็ตกล้องอีดี ขาวอีหลีพี่น้องขาวโพดขาวโพด แม่นี่เบิ่งดูอีหลาเอมี่คุณน่ะผู้งาม เฮ็ดปากเบี้ยวเฮ็ดปากเบี้ยวลูกเฮ็ดปากเบี้ยวเอ้ย
นานๆจะได้มีเข้าไปนั่ง
อ๋อ เออเบิ่งไทยเบิ่งเบิ่งได้เป็นไทยเบิ่งเบิ่ง
ชัย
เอ้ยคุณน่ะคุณน่ะ
เข็ม
สอนกล้องปาด เออเอ้ยไม่อยากไปไหนเลย
มีคนสอน
เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิไปไทยเพิ่นสิไปไทยเอ็มวีต่อพี่น้องเพิ่นสิไปไทยไทยเอ็มวีเพลงอะไรนะ
บรรยากาศ อ๋อ ไทยครับ เพลง Soft Power ครับ
เพลงไอ้ สาวน้อย
สาวน้อย Soft Power เราก็จะได้ไปแต่งหน้า
สาวน้อยโซพาวเวอร์ สาวน้อยโซพาวเวอร์
นี่
สาวน้อยโซพาวเวอร์ สาวน้อยโซพาวเวอร์ ติเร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 
ซับกัน ซับกันได้ได้
ติติเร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 
แต่เขาขึ้นบัตร
สาวน้อยจะพาสาวน้อยซอพาวเวอร์ บัจโจจะพาโกอินเตอร์
ครับ เบย
สาวน้อยซอพาวเวอร์ บัจโจจะพาโกอินเตอร์ ติติเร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 
เกียนเพิ่น
โอ้ยนอนายนอนายสาวน้อยจะพาซอพาวเวอร์ถึงสาวน้อยจะพาซอพาวเวอร์พร้อมทั้งบัจโจที่พาโกอินเตอร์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 ได้ได้
เออ เออเออ แทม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 น่า
รู้สึกว่ารู้สึกว่าไลน์นี้เข็มกระมวลใจคือคืนน่าดูนะครับ
บรรยากาศรอบห้องครับบรรยากาศรอบห้องจากเสร็จแมวแล้วแล้ว
ซ้อมไหนซ้อมนี่หรือซ้อมไหน
อากาศพี่น้อง
โอ้ยอาจารย์มีกี่กันผมเงี้ยเนาะ
วันนี้ถ้าเวทีเสร็จตอนไหนก็คงได้ซ้อมตอนนั้น
น่าจะรันน่าจะรันต่อ
ลั่นเลยครับ
ใครจะดูแลอาจารย์โอ้ยเบนดูแลอาจารย์เมื่อกี้ด้วยนะครับคือใครดูแล
ถ้า เอ็ม วี ถ้า เอ็ม วี แล้วสิรันเลยดิคิดว่า
อ๋อ
นี่ไงทีมงานทีมงาน
เวทีเสร็จอะไรเสร็จ
พ่อเราอยากเราไปที่ไปแดนนะนะ
อีกอย่าง
ไว้ใจไม่ได้เลยน้องว่า
เอาวันนี้ผู้เดียวผู้นี้ผู้เดียว
โอ้เสร็จกล่องก่อน
ใช่หรอบอก
ผู้ใดสิไปไทยเอ็มวี
ล็อกไม่อยากไปก็ไม่ไป
ไปเอกนุ่นเหรอไปไทยป่ะ
ไทยครับผมไทยครับ
ไปไทยใส่แบบ
เวทีเสร็จเวทีเสร็จก่อนครับ
ถ่ายบนเวทีเลย
ถ่ายบนเวทีครับ
ขึ้นไล่อีกแป๊บนึงนะครับ เสียยังผมจิขอบคุณมาไล่ออนไลน์ครับผม
โอ้
อาจารย์อาจารย์ดนตรีมันได้มันได้นั่นบ่
นี่ฝากฝากน้ำช่องนี่
ฮะ
เออขอบคุณน้ำช่อง
นี่เราชอบไลฟ์เนี่ยจัดเลย
เอาขอบคุณอะไรคนไหนคนไหนมากคุณเราตัวไหน
ไหนเท่าไหร่ผู้ใดเท่าไหร่
อ่า
ท่านแม่นบ่ขึ้นไล่ไม่แน่ผมผู้เดียวครับผม
โอ้
เอาเศร้าไล่
โอ้ย
บ่แต่ว่าขั้นขึ้นไล่สดแมวล่าไม่เนี่ยให้เบิดทุกคนเลย
คือกดดันเลยคือกดดันคือคือกดดัน
นาทีพูดเลยโอ้ยสี่ห้าพัน
โอ้
ว่าจีได้ส่งขอความไปบอกเพิ่นว่าแม่
โอ้โห
บ่ทันแล้วแม่
บ่ท่านแล้ว
แทบช็อก
รอดรอดมือเนี่ยไข่ข้อมาได้ยังไงเนี่ยเสียว่าอม
โ
โอ้คนหลาน
เราจะไปต่อนะ
โอ้แม่ครับ
มีต่อเลย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณช่องภูทับเบิก
โอ้ยเนาะ
ใช้ช่องพูดตำเบิกช่องไหนยูทูบเบอร์พูด
ว่าดีใจร้ายที่ไรมีอยู่น้ำพรอยู่แล้ว
พรุ่งนี้
ขาดควบคุม
พรุ่งนี้ก็จะไปกับเราอีกตอนเที่ยง
พ่อเข็ม
พ่อให้อีหลากอดตลอดปีตลอดศาสตร์
แต่ว่าพ่อของโบยุไฮลากอด
เคยมองเห็นพอเลย
เป็นเด็กที่มีความสามารถมาก
สามารถได้แบบ
เป็นตัว
ตัวแรกขาดมันเล่นมันเล่นในเมื่อเนี่ยปีที่แล้วนี่เอ่อผู้ใดบ่มาเขาผู้ปอยันขึ้นไส้
จับขึ้นได้เลย
จับขึ้นไส้เลยแต่ว่ามือนั้นผมมา
มันมันตั้งแต่เป็นคนเมียพยาการไปได้เลย
การได้นะ
เออ
ขึ้นเรียนได้จริง
คือเรียนเลย
เดี๋ยว
เรียนตั้งแต่ระบบคู่เลย
เดี๋ยวมือได้พอว่างอีหลาขึ้นใส่พอได้แล้วลูก
คืนนี้ยัง
ใช่คือยังคือเรียนคือเรียน
เรียนแล้วพ่อ
เออ
รถแห่มันว่า
อีหลาที่อากาศจะขึ้นรถแห่แล้ว
อีหลามีโอกาสขึ้นขึ้นแล้วลูกพ่อบ่ว่าง
รถแห่
ไม่ต้องเขินลูกพ่อกับลูกเขาบ่เขินกัน
จ้า
พอใจว่างัน
ไปพวก
ไม่ยังพอที่บ่ซักเสือมันสิรุด
ว่าอาบน้ำได้ไหม
ว่า น้องเอมี่นะครับเอมี่เพชรแพงนะครับ แต่ว่ามันในศิลปินเขาก็มาหลายคนอยู่หรอกแต่ว่าน้องๆเป็นสายศิลป์สอบลำก็จะเป็นทีมงานลำเพลินโชว์นะครับกีฬาหน่อยนางเอกหน่อยเนาะที่จะบูเป็นดังก็แต่ที่จะเป็นเสียงที่ดีนะครับ
กดแชร์ได้ยังไงกดไลค์กดแชร์
กดใส่กดแรกว่ะ
ใส่แรกเพราะอัน แรกแรกแรกไม่พอ
แรกครับ
โอ้ยจะเป็นหากินไก่ได้เป็นบอกไก่แล้วไก่แล้ว โอ้ย
สอน
กล้องเราสั่นอีหลีเนาะ
ชัดเจนกล้องมาหลอกลวงนะอันผู้ใดกล้องน้ำดำนี่กล้องหลอกลวง กล้องโกหก
กูละ
กล้องโกหก
กูละ
อันผู้ใดเรียกว่ายังกับเบิ้งเอา
พรุ่งนี้ทีมเดิมนะครับพรุ่งนี้ทีมเดิม
แดงๆเขาจะออก
วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปถ่าย เอ็ม วี บนเวทีนะ
ครับผม
เพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เราก็จะไปอย่างนี้เลยครับว่าเราแต่งหน้าไปแล้วก็ไปหน้าสดๆนะฮะ
ไปเลยไปแบบ
ไปเลยครับ
ไม่ติดได้ตีหนึ่ง
วันแล้วครับผมว่า น่าจะได้ถ่ายมีตอนมาตีห้า
เบอร์มือ
คิดว่าคิดว่าตอนนี้เราจะเปอร์เซ็นต์ไปที่
ตอนไล่สด
หกแปดไป
ฮะ
หกแปดไป
ตอนไล่สดจะไม่เห็นเวที
บอกไม่บอกมันครบแปดเดี๋ยวนี้
จอหลายพี่น้องครับใจเด้อจ้างหมอลำปีนี้จะจ้างไก่เด้อจะจ้างโดดไก่
คันจ้างไก่ก็เริ่มเริ่มงานจากเที่ยงคืนเนาะ
เนียนเพราะว่า
กะเรียนเที่ยงคืนนะสิ
จริงๆจอหลาย
ไปจำไม่ได้เลย
จออันเขาเอิ้นจอ
จอ
จอ แอล อี ดี
แอล อี ดี ครับ
จอ แอล อี ดี ครับหลาย
กับกับว่าฮู้ว่าสิเห็นไหลไปเพื่ออีหยังดีเลย เห็นบ่
แล้ว
บ่ได้คิด
พูดพูดถึงว่าถ้าถ้ามันหมอลำสมัยก่อนเนาะคันมันเป็นจอคือจังตะกี้เนาะตะกี้คนยังเปลี่ยนเปลี่ยนฉากนั่นฉาก
เปลี่ยนฉาก
โอ้ยฉากกันนึงเออดึงฉากกันยังเดี๋ยวคันมันสมัยกูมือนี่กดเอา
กับเพื่อความอลังการ
แม่นครับ
พระฤาษีกับที่กด
พี่น้องจ้างไปมันยังสิคุ้ม
คุ้มแฮงครับคุ้มมากครับ
แต่พระราชากับหาม
ถ้าถ้าถ้าเฮ็ดบ่ถึงถ้าเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็สิตี
ปีนี้นี่บ่ได้คิดยากครับกับบอสโจครับคิดคิดยากปีหน้าเพิ่นเอาหยังมาใส่อีก
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกับอาจารย์แม็กกี้ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
รายการแมว
ปีนี้
แมวหลับครับ
ปีนี้ชัวร์แล้วแต่ปีต่อไป ว่า บอสจะเอาอะไรมาโชว์
มีผม
ย่านเทสีพ่อ
บ่แน่ปีหน้าเราสิเฮ็ดเป็นโดเรมอนก็ได้เพราะว่าปีนี้มันสุดแล้ว
มันเป็นงานหนัก
บ่ได้ยังยัง
เป็นแบบลูกจานดาวเทียมไหมจาน
อาจจะเอาโดเรมอนมาโชว์ก็ได้
ปีหน้า
ปีนี้มันสุดแล้วแหม
แดนเซอร์อาจจะได้ถือโปรเจคเตอร์ออกมาคนละแผ่นเพราะไม่มีที่ห้อยแล้ว
เอาเอาโปรเจคเตอร์มาเลย
แขนสุดเลยถือมาแขนสุดเลยอยากได้เป็นสุดเลยก็เปลี่ยนเอาโลด
เปลี่ยนเอาแน่หันเลย
เปลี่ยนเอาแน่หันเลยจอ
เลย
แล้วก็ในในจอจะเต้นเองเราก็ถือออกมาเฉยมันจะเต้นเอง
ผู้ใดที่ได้ที่บ่ทันได้เบิ่งรูปแบบเวทีกับมืออื่นอย่าลืมกัน
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ
ถ้าพลาดพรุ่งนี้แล้วก็
แมวล่าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
งานเจ้าภาพอย่างเดียว